วันนี้เราพามาเก็บผักค่ะ วันนี้เราจะเก็บมะเขือเทศไปตำส้มตำนะคะ ตามมาเลยค่ะ มะเขือเทศที่เก็บได้เราเอามาตำส้มตำอีกวันหนึ่งนะคะ ไม่ใช่วันเดียวกัน วันนี้เราก็จะมาทำส้มตำนะคะ แต่ว่าส้มตำอันเนี้ยจะไม่ใช่ส้มตำที่มาจากมะละกอนะคะ เพราะว่ามะละกอที่นี่หายากมาก อันนี้จะเป็นผักของฝรั่งเขา มันชื่อ kålrot ภาษาอังกฤษไม่รู้ชื่ออะไรเนาะ เราจะทำส้มตำจากผักอันนี้กันค่ะ เป็นหัวหัว เป็นหัวหัวเหมือนผักกาดหัวบ้านเราอะนะ แต่ว่าของเขาจะสั้นแล้วก็ลูกกลมๆ แล้วกลิ่นก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะน้อยกว่าผักกาดหัวหน่อยอะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะสามารถที่จะทำส้มตำได้ไหม เพราะเขาจะแข็งๆ เราจะมาลองดูกัน อย่างอื่นเราก็จะปอกให้หมดหัวก่อนนะ แล้วเราก็จะสับอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ kålrot เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะจะคล้ายมะละกอเลยค่ะ เวลาที่ลองชิมแล้ว เราลองชิมดูแล้วก็จะมีลักษณะออก กรอบๆมันๆ แต่ว่า กลิ่นนี่ก็จะคล้ายๆผักกาดหัว แต่ว่าจะเบากว่า แล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศเลยนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศที่เก็บมาจากสวน เต็มเลยค่ะ เยอะมาก แล้วก็มะนาว พริก 30 เม็ด แล้วก็กระเทียมกลีบหนึ่ง กระเทียมฝรั่งนี่เขาจะกลิ่นแรงนะคะ เราใช้แค่นี้พอ แล้วก็พริก 30 เม็ด เพื่อที่จะกลบกลิ่นของ ผัก แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ปลาร้าอันนี้จะเค็มแล้วค่ะ เลยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำปลานะคะ ใส่แค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวพอ แล้วก็นี่เลยค่ะ มะเขือเทศเพิ่มความสวยงาม มะเขือเทศเพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เด็ดสดๆจากสวนเลยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นมะกอกนะคะ ที่เพื่อนให้มาตอนเขากลับไทย พอกลับไปบ้านเขาก็จะเอามะกอกเนี่ยไปตากแดด แล้วก็จะเอากลับมาที่นี่ ใส่ส้มตำก็อร่อยดี เราก็จะใส่ลงไปด้วย เพิ่มความนัว ตอนนี้เราก็เอา kålrot ใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ลองตำดูค่ะว่าจะออกเป็นไง ตำ จะชิมดูค่ะ
อร่อยมากเลย กลิ่นหายไปค่ะ กลิ่นที่ว่าจะกลิ่นจะออกซ่าๆคล้ายๆหัวผักกาดแต่ว่าจะนิดนิดเดียวจะไม่เยอะเท่าผักกาดหัว รสชาติก็จะกรอบค่ะ ก็คือเหมือนส้มตำเรานี่เอง เหมือนส้มตำมะละกอเรานี่แหละ อร่อยค่ะอร่อย ชิมอีกรอบ
รอบหนึ่ง สุดยอดเลยอ่ะ อร่อย นี่ค่ะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ พริก 30 เม็ดค่ะ ซึ่งเราคิดว่าใช้แทนมะกอได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วส้มตำ kålrot เราก็มีหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ เหมือนส้มตำเราไหม ขอบอกว่ากลิ่นหอมมาก รสชาติก็อร่อย เพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองนะคะ จัดเลยค่ะ ไม่แพ้มะละกอค่ะ รสชาติอร่อยมาก แล้วก็กลิ่นของเขาว่ากลิ่นสาๆของเขาจะหายไปเลย ถ้าเราตำเป็นส้มตำแล้วนะ กลิ่นกระเทียม กลิ่นปลาร้านี่ก็จะดับกลิ่นหมดเลย แล้วก็จะกรอบแล้วก็มันด้วยค่ะ ถ้ายังไม่เคยลองลองนะคะ